นี่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม วันนี้พ้อกันครับผมกับช่างอ้วนพากินครับ มื้อนี้ช่างอ้วนสิพามากิน ซอยจุ๊ครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่างอ้วนก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพากินซอยจุ๊เน้นๆครับผม นี่ครับคำขอช่างอ้วน คำบักใหญ่ครับผมนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับ เราต้องเปิดรสชาติก่อนจิ้มก่อนครับผม เปิดรสชาติก่อนครับแรก เพียนัวดีครับผม มันจิ้มแจ่วนัว เพียขมอำลำนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวพามากินกันเลยครับ นี่ครับผมคำแรกคำแรก คนก่อนเดี๋ยวยังห่อครับผม คำขอครับ เยี่ยมจริงๆ ฝากช่องติดตามด้วยนะครับผมนี่เป็นช่องใหม่ของช่างอ้วนครับผม ช่างอ้วนสิพามากินข้าวครับผมช่องนี้ครับ ฝากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ฝากนะครับผมสิพามากินข้าวครับช่องนี้ครับ ครับคำใหญ่ๆครับผมนี่ครับคำใหญ่ๆเนาะนี่ครับ คำใหญ่ๆไปเลย อือ อันนี้เนื้อครับผมเนื้อไม่ไม่สดๆครับผม เนื้อไม่ไม่สดๆเลยอันนี้ครับ อืม ฟินเลยครับผมฟินเลย เป็นช่างอ้วนก็เป็นมือใหม่ สายหากินนะครับผมก็ฝากกำลังใจเล็กๆน้อยๆ กดไลค์กดติดตามช่างอ้วนแน่เด้อครับผม โอ้โหน้ำจิ้ม ครับ อืม เนื้อสดๆครับ จิ้มคำนี้เอาคนกัน คนแห้งบ่ได้ครับน้ำน้ำจิ้มหลาย การกินซอยจุให้แซ่บครับผม ต้องกินตอนที่เฮาหิวๆครับมันจะแซ่บแห้งครับผม อื้อหือ คำครับมีคำ ครับผม อันนี้คำยังไงครับที่นี่ครับ เนี่ย คำยังไง อ๋อ แก้มพริกครับผม อื้อหือพริกเผ็ดครับผม แก้มพริกครับ อื้อหือ พริกจี๊ดจ๊าดดีครับผมพริกจี๊ดจ๊าดดี คันอยากให้ช่างอ้วนกินหยังก็เม่นมาบอกเลยครับผม เม่นมาได้ครับมาบอกกันเลย เผ็ดจนแสบท้องหมดแล้วครับผมพริกมาสองหน่วยเมื่อกี้ครับ ครับจะติ้งติ้งเลยครับ เนื้อแดงๆสดๆครับผมนี่ครับ ขอคำง่ายๆ อืม ขอซดน้ำจิ้มจักบาทนะครับผมนี่ ใส่ไปก่อน โอ้โห ไปไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับไปกินข้าวว่าเสียมาเบิ่งคลิปนี้เด้อ อืม นี่ครับ คลิปนี้ช่างอ้วนก็จะขอลาไปส่ำนี้นะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คันผู้ใดอยากให้ช่างอ้วนกินหยังกะ เม้นมาครับผม เม้นมาไว้ครับเดี๋ยวช่างอ้วนสิเฮ็ด อ่าตามที่ไอ้ความต้องการครับผม มื้อนี้ช่างอ้วนก็จะขอลาไปก่อนครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่างอ้วนนะครับผม ช่องนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมเป็นอีกช่องหนึ่งครับผม อ่าครับผมหลังจากช่องเครื่องสีเขาจะมีช่องนี้ช่องหนึ่งครับ โอเคครับผมบ่ให้เสียเวลามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ